สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำการบ้านกันนะคะ
เรื่องถึงหน้าไหนแล้วนะ
แม่ ค่ะแม่
ให้ขีดถูกลงในช่องว่างที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้อ่านว่าควรทำ
ควรทำ
ไม่ควรทำ
ไม่ควรท
ดูรูปภาพนะคะ ลูกช่วยแม่เก็บของ ควรทำหรือไม่ควรทำคะ
ำควรสิปฏิบัติ
ควรสิ ควรทำก็ขีดถูกนะคะ
ไม่ได้อยู่
ก็ขีดแหลมนะลูก
อีก
ขีดแหลมอีกอันใช่ไหม มันมีแหลมแหลม โอ้เก่ง ข้อต่อไป ดูรูปต่อไปซิเด็กเขาทำอะไรกันลูก
ทะเลาะ
เขาทะเลาะกันเราควรทำไหมคะ
ไม่ควรค่ะ
ไม่ควรทำคือรู้ที่คำไหน
คำนี้ค่ะอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
หนูก็จำได้แล้วแหละ เสื้อกอล์ฟมีมั้ง
มีไหมชอช้าง
ไม่มีหรอก
เนี่ยชอช้างแบบเนี้ย
อ๋อนี่ไง
อ้าวใช่หนึ่ง
ไม่มี
ละฆัง
แล้วครั้งไม่มี
ต่อไปนะคะข้อต่อไปพยัญชนะต้นทอทหารแบบนี้นะ
ค่ะ
กองไฟ
กองไฟ
มีทอทหารไหม
ไม่มี
องุ่น
องุ่นไม่มี
หนู
หนูไม่มี
เทียนไข มีไหมคะมีกากบาทค่ะ
มี แม่กระบาดเลือกไปเลยนะนี่ไงมีตรงนี้
ใช่ ข้อต่อไป
เงียบ ฮะ
พยัญชนะต้นมอม้า
มาม้าเหรอ
มอม้าแบบนี้นะคะ
ค่ะแม่ค่ะ
เสือดาว
เสือดาว
มีมอม้าไหม
ไม่มี
เมฆมีมอม้าไหม
มีสิ
มีทำยังไงมีมอม้าทำยังไง
นี่ กากบาท โอ้ยนี่ง่ายอ่ะ แค่นี้ง่ายจังเลย
ข้อต่อไปพยัญชนะต้นฝอฝา ดูมองหน้านะหัวหอม
หัวหอม
มีไหม
มาม้าเหรอ
ฝอฝาค่ะ
ฝอฝา อย่างเนี้ย
ใช่ มีไหมคะ
ไม่มีมีแต่ผอพึ่ง
จ้ะ
อะไรอ่ะกากบาทที่นู่น
แม่ช่วยจับเราจับนะช่วยกัน กากบาทจริงอ่ะหน้าต่อไปดูซิมีไหมคะการบ้าน
ได้ค่ะ
ต้องต่อไปข้อสุดท้ายเขาทำอะไรบ้างข้อสุดท้าย
เอ่อ
รู้มีเขาทำอะไรกันเนี่ย
ตำรวจแจ้งตำรวจ
ตำรวจใช่ไหม
เพราะว่า
มีเด็กเขาหลงทางมา ก็เลยพามาหาคุณตำรวจให้ พากลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะติดถูกเลย
ควรทำหรือไม่ควรทำคะ
ควรส
ควริทำก็ขีดถูกข้อที่ควรทำเลย โอ้การบ้านวันนี้เราทำเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วทำยังไงคะหนังสือเก็บของค่ะ ขอบคุณหนังสือที่ให้ความรู้ด้วย
ขอบคุณค่ะหนังสือที่ให้ความรู้
ขอบคุณใหม่ขอบคุณใหม่วางแล้วนั่งแล้วขอบคุณสอนทุกครั้งเลย
ขอบคุณค่ะหนังสือที่ให้ความรู้
เก็บใส่กระเป๋าค่ะ